ลงแล้วลงแล้ว
650ครับแชร์กันด่วนครับ
ติดนะครับไม่ได้ติดนะครับ
แชร์แล้วครับเยี่ยมมากครับพี่ทศพลครับ พี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบมาครับพี่เจี๊ยบครับ นี่ครับพี่เจี๊ยบครับใคร FC พี่เจี๊ยบครับมาครับ นี่ครับพี่เจี๊ยบครับมาครับพี่เจี๊ยบมาครับ650นะฮะ
ไม่มี650นะ750ก็ไม่มี เราไปถามสมัครชื่ออะไรไว้
กูก็งงกับมึงเหมือนกัน
แต่ชื่อ
เอ้าพร้อมได้เครื่อง
แต่ชื่อกุ้งผมมีแน่
พี่เจี๊ยบมาครับพี่เจี๊ยบมาครับ
มาดูสับเบอร์หนึ่ง
นายกมนูศักดิ์นะฮะ
ฟ้าใหม่ไม่มีเบอร์ลงชื่อเดียว
ครับแพ้กลับบ้านเลย
แพ้กลับบ้านเลย โอ้โหพูดอย่างเงี้ยพี่เจี๊ยบแบบเซ็งเลยบอกแพ้กลับบ้านเลยฮะมาชื่อเดียวครับ
เดี๋ยวพี่เจริญทรัพย์อยู่ไหนเอ่ย
นี่ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเห็นข้างหลังจำไม่ได้ลุงเจี๊ยบนี่หว่า
พี่เจริญทรัพย์อยู่ไหนเอ่ย
ลุงเจี๊ยบนะฮะ
ไม่ดู
แรงไม่แรงไม่รู้รอบนี้เจี๊ยบบุรีเชียร์ลุงเจี๊ยบ
ฟ้าใหม่นะฮะเป็น ทีมฟ้าใหม่นะฮะกับนายกมนูศักดิ์ครับ
ไอ้เจี๊ยบเลยโต้งมาไปเลย
แชร์แล้วครับเยี่ยมยอดมากครับเยี่ยมยอดมากครับใครเข้ามาแล้วแชร์ให้ด้วยครับ
ใครรักใครชอบใครแชร์กันนะครับ
เอาลงเงียบแล้วลงเงียบแล้ว
มาครับมาครับ 7650ครับแชร์กันด่วนๆครับ ขีดสุดของความมันครับวันนี้ นายกมนูศักดิ์นำไปครับนายกมนูศักดิ์นำไปครับนายกมนูศักดิ์นำไปครับ โอ้นายกมนูศักดิ์นำยาวเลยครับยาวครับ ยาวไป โอ้นายกมนูศักดิ์นำยาวเลยครับ เรียบร้อยฮะเรียบร้อย รอบเดียวจบครับรอบเดียวจบครับพี่เจี๊ยบเรา
น้ำเงินเข้าครับนายกมนูศักดิ์เบอร์หนึ่ง
นายกมนูศักดิ์เข้าไปครับ
นิวเจริญน้ำแข็งใสอยู่น้ำเงิน
มาแล้วครับคู่
ลูกตักมานายกมนูศักดิ์เบอร์สองอยู่แดง
หลังตาครับคู่นี้ฮะ นิวเจริญน้ำแข็งใสเนี่ยฮะอยู่น้ำเงินครับ นายกมนูศักดิ์อยู่แดงครับ เมื่อสักครู่นายกมนูศักดิ์เข้าไปฮะ
นิวเจริญน้ำแข็งใสครับแดงอยู่น้ำเงิน
โอ้คู่นี้
นายกมนูศักดิ์เบอร์สองอยู่แดง
ตลาดหุ้นคึกคักอีกแล้วครับตลาดหุ้นคึกคักอีกแล้ว